สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะคะ เราขอบคุณพระเจ้าสำหรับเช้าวันใหม่ของเรา วันนี้วันพุธที่ หก กรกฎาคม สองพันยี่สิบสอง นะคะ วันนี้เรามาเรียนรู้พระคำพระเจ้าที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง ซึ่งพระคัมภีร์ที่กาญจนานำมาอยู่ในเอเฟซัสบทที่ ห้า ข้อที่ สาม จนถึงข้อที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งมีใจความว่าแต่การเอ่ยถึงการล่วงประเวณี การลามกต่างๆ และการละโมบอย่าให้มีขึ้นในพวกท่านเลย จะ ได้สมกับที่ท่านเป็นธรรมธรรมิกชน ทั้งอย่าพูดหยาบคาย พูดเล่นไม่เป็นเรื่อง และพูดตลกหยาบโลนเกเร ซึ่งเป็นการไม่สมควร แต่ให้ขอบคุณ ดีกว่า ท่านจงรู้แน่ว่าคนล่วงประเวณี คนลามก คนละโมบ ที่เป็นเหมือนคนที่นับถือรูปเคารพ จะมีส่วนในแผ่นดินของพระคริสต์ และพระเจ้าเป็นมรดกก็หาไม่ได้ อย่าให้ผู้ใดล่อลวงท่านด้วยคำพูดที่เหลวไหล เพราะการกระทำเหล่านั้นเอง พระเจ้าทรงลงพระอาชญาแก่ผู้ที่ไม่เชื่อฟัง เหตุฉะนั้นท่านอย่าคบหาสมาคมกับคนเหล่านั้นเลย เพราะว่าเมื่อก่อนท่านเป็นความมืด แต่บัดนี้ท่านเป็นความสว่างแล้วในองค์พระผู้เป็นเจ้า จงดำเนินชีวิตอย่างลูกของความสว่าง โดยว่าผลของความสว่างนั้นคือความดีทุกอย่าง และความชอบธรรมทั้งมวล และความจริงทั้งสิ้น ท่านจงพิสูจน์ดูว่าทำประการใดจึงเป็นที่ชอบพระทัยองค์พระผู้เป็นเจ้า และอย่าเข้าส่วนกับกิจการของความมืดอันไร้ผล แต่จงเผยกิจการนั้นให้ปรากฏดีกว่า เพราะว่าแม้แต่จะพูดถึงการเหล่านั้น ซึ่งพวกเขาก็ทำในที่ลับ ก็ยังเป็นที่น่าละอาย แต่สิ่งสารพัดที่ได้แสดงเปิดเผยออกโดยความสว่าง สิ่งนั้นก็ปรากฏแจ้ง เพราะว่าทุกๆสิ่งที่ปรากฏแจ้งก็คือความสว่าง เหตุฉะนั้นจึงมีคำกล่าวว่า นี่แน่คนที่หลับอยู่จงตื่นขึ้น และจงฟื้นขึ้นมาจากความตาย และพระคริสต์จะทรงส่องสว่างแก่ท่าน พระคัมภีร์ตรงนี้นะคะ เป็นเรื่องราวของสิ่งที่พระเจ้า บอกกับอาจารย์เปาโลผ่านทาง ท่านสอนให้กับพวกเราในเวลานั้นนะคะ ก็คือคริสตจักรของเอเฟซัสนั้น ให้พวกเขาดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง โดยอาจารย์เปาโลเน้นย้ำให้เห็นว่าการกระทำของการที่มีชีวิตอยู่ในความมืดนั้นเป็นอย่างไร และมันก็เคยเป็นอดีตของคนเหล่านั้นที่ก่อนหน้านี้ไม่รู้จักพระเจ้า เช่นเดียวกับพวกเรานะคะ หลายๆครั้งเนี่ย แม้ว่าวันนี้เรามารู้จักพระเจ้าแล้ว เรายังมีชีวิตที่อยู่ในความมืดบางเรื่องที่เมื่อกี้กล่าวมาก็คือ บางคนก็ยังพูดคำหยาบคายอยู่ บางคนพูดเป็นพูดเล่นนะคะ แบบไม่เป็นเรื่องแล้วก็ไม่ได้สร้างสรรค์ บางครั้งพูดเล่นเหมือนกับเยาะเย้ยแล้วก็ ถักถางคนอื่น พูดในสิ่งที่เป็นปมด้อยของคนอื่น แล้วก็ทำให้คนอื่นเหมือนกับยกหัวไม่ขึ้นนะคะ ดูหมิ่นต่างๆนานา หรือแม้แต่เวลาที่เราพูดเล่น เราพูดเล่นได้ แต่พอคนอื่นมาพูดเล่นกับเรา แล้วเรารู้สึกว่าเรารับไม่ได้แล้วเราโมโหใส่นะคะ มันเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของเรา แล้วถ้ามันเกิดแล้วก็ควรที่จะค่อยๆนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่ามันไม่ได้เป็นสิ่งที่เสริมสร้างซึ่งกันและกันเลยนะคะ พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าให้เราที่จะขอบคุณพระเจ้ากันดีกว่า ให้เราที่จะสรรเสริญพระเจ้า พูดถึงความดีของพระเจ้ามากกว่าที่จะพูดเล่นไม่เป็นเรื่องนะคะ แล้วก็ยังแจ้งถึงการกระทำบางบางอย่างที่ไม่ควรมีมีอยู่ในชีวิตของคริสเตียนก็คือการล่วงประเวณี การลามกนะคะ การละโมบในเชิงของการเอ่อออกไปทางโลภมากนะคะ เหมือนให้เงินทองหรือว่าทรัพย์สินเหล่านั้นที่เราโลภกลายเป็นรูปเคารพในชีวิตของเรา สิ่งเหล่านี้จะต้องถูกขจัดออกไปนะคะ ไม่ควรที่จะมีในชีวิตของเราต่อ อันนี้ก็คือต้องเอาออกไปเลยทันทีนะ พอมาถึงข้อที่แปดถึงสิบเนี่ยกำลังพระคัมภีร์กำลังสั่งให้เรามีชีวิตแล้วก็ดำเนินชีวิตเหมือนกับที่เราเป็นลูกของความสว่าง เพราะว่าเราได้ถูกไถ่โดยพระเจ้าพระเยซูคริสต์แล้ว ดังนั้นเราในฐานะที่เราเป็นลูกของพระเจ้า เราก็จะต้องมีธรรมชาติใหม่ที่ควรที่จะกลับไปเหมือนกับตอนแรกที่พระเจ้าทรงสร้างเราก็คือมีพระลักษณะเหมือนพระฉายาของพระผู้เป็นเจ้า ก็คือรักในการทำสิ่งที่ถูกต้อง แล้วก็อยู่ในความบริสุทธิ์ แล้วก็ดำเนินชีวิตอยู่ในทางของพระเจ้า แล้วก็พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะ จากสิ่งที่ไม่ดีเป็นดี จากสิ่งที่ไม่ถูกต้องเป็นสิ่งที่ถูกต้อง จากสิ่งที่ ทำให้คนอื่นเนี่ยดูหมิ่นพระเจ้าของเรา เราก็จะต้องเปลี่ยนแปลงเพื่อให้คนอื่นนั้นสรรเสริญพระเจ้าของเรานะคะ ดังนั้นมันต้องมีการสำแดงผลของมันออกมา เหมือนเราปลูก ผลไม้ชนิดใดมันก็จะต้องออกผลของชนิดนั้น ไม่ไม่ควรที่จะแปลกแยกไปจากผลแล้วก็ต้นของมันนะคะ ดังนั้นสิ่งที่เราจะต้องสำแดงออกมาก็คือผลของความสว่างในฐานะที่เรามาเป็นลูกของความสว่างแล้ว เราก็จะต้องสำแดงความดีทุกอย่าง ความชอบธรรมทั้งมวล และก็ความจริงทั้งสิ้น ทั้งสามอย่างนี้เป็นพระลักษณะของพระเจ้าในชีวิตที่ควรที่จะมีขึ้นในผู้เชื่อทุกๆคน แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่าเราจะสามารถมีชีวิตแบบนั้นได้ เราจะรู้ได้ค่ะ ก็ต่อเมื่อเราได้รับการทดสอบ การทดลองต่างๆ การตัดสินใจในบางเรื่องที่เข้ามาในชีวิตของเรา ปัญหาต่างๆที่โหมเข้ามา พัดเข้ามาในชีวิตของเรานั้น ทำให้เราจะต้องตัดสินใจเลือกว่าเราจะเลือกสิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่พอพระทัยพระเจ้า แล้วก็ยอมทนทุกข์เพื่อพระเจ้า หรือว่าเราจะเลือกทางที่สบาย แล้วทำให้ เราเสียเกียรติทำให้พระเจ้าเสียเกียรติ แล้วเรากลับไปเดินในชีวิตของคนที่อยู่ในความมืดเหมือนเดิมนะคะ นี่คือสิ่งที่สามารถพิสูจน์เราได้ ดังนั้นพระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าให้เราพิสูจน์ซิว่าว่าเราเนี่ยมีชีวิตอยู่ในความสว่างจริงๆ เรามีชีวิตอยู่ในสิ่งที่พระเจ้าชอบใจจริงๆนะคะ เราต้องพิสูจน์ชีวิตของเราในการตัดสินใจทุกๆเรื่องนะ ไม่ว่าเราจะโมโหลูกของเรา เราตอบสนองยังไง แม้ว่าลูกค้าของเราโกงเรา เราตอบสนองยังไง แม้ว่าเราทะเลาะกับพี่น้องของเรา เราตอบสนองยังไง เมื่อเราขาดผลประโยชน์กับใครบางคนแล้วเราตอบสนองยังไง ทุกอย่างล้วนเป็นการตัดสินใจที่เราจะต้องเลือกนะคะ เราจะเลือกพระเจ้าหรือว่าเลือกอย่างอื่นนะ พอมาถึงข้อที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ตรงนี้พระคัมภีร์เน้นช้ำเน้นย้ำบอกว่าอย่า หรือว่าไม่ควร ไม่ควรที่จะมีส่วนร่วมกับความชั่วนะคะ หรืออย่าเข้าส่วนกับกิจการของความมืดอันไร้ผล ทีนี้เรามาดูซิว่ากิจการความมืดของสิ่งที่ไร้ผล หรือว่าการกระทำของคนที่ไม่เชื่อดังกล่าวเนี่ยเป็นยังไง ก็คืออยู่ในข้อที่สี่ข้อที่ห้าเมื่อกี้เราได้กล่าวมาทั้งหมดแล้วนะคะ อย่าไปร่วมหรือว่าไปแต่มีส่วนกับกิจการของคนเหล่านั้น เหมือนกับเมื่อก่อนที่เราไม่เชื่อ อย่ากลับไปกระทำแบบนั้นอีก เมื่อเราออกมาแล้วเราก็ออกมาเลยนะคะ เมื่อเรารู้ว่าความมืดเหล่านั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีและเราเอ่อเกลียดชังความมืดที่อยู่ข้างในเรา แล้วเราก็ออกมาอยู่ในความสว่างแล้ว แล้วเราจะกลับไปอยู่ในความมืดทำไมล่ะ ใช่ไหมคะ เราก็ต้องเลือกที่จะเผยกิจการเหล่านั้นให้ปรากฏดีกว่า อะไรก็ตามที่เราทำในที่มืด หรือว่าทำลับตาคน หรือว่าทำในในที่ที่เราคิดว่าไม่มีใครรู้ พระเจ้าก็มองไม่เห็นนะ เราอันนี้เป็นสิ่งที่เราคิดไปเอง <laughs> นะคะ นะ พระคัมภีร์ก็เลยบอกว่าอะไรก็ตามที่เราคิดว่าเราทำในที่ลับๆ และมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเนี่ย มันเป็นสิ่งที่น่าละอายนะ ไม่เพียงว่าสิ่งเหล่านั้นไม่เสริมสร้างแล้วเนี่ย แต่การที่จะเปิดเผยสิ่งเหล่านั้นก็เป็นสิ่งที่น่าละอาย เราไม่ควรที่จะไปพูดถึงสิ่งเหล่านั้นเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อใครเลย ในเมื่อเรารู้ว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดี เราก็ควรที่จะออกห่าง และเราก็ควรที่จะอธิษฐานเพื่อคนเหล่านั้นที่ยังคงอยู่ในความมืดต่อไป ทีนี้พระคัมภีร์ในข้อที่สิบสามก็เลยกล่าวไว้แบบนี้นะคะ บอกว่าให้เราที่จะเปิดเผยสิ่งสารพัดนั้นออกมาในความสว่างดีกว่า ปรากฏให้มันแจ้งไปเลย ให้รู้ไปเลยว่าอะไรที่เราทำ แสดงว่ามันเป็นการสนับสนุนให้เราทำสิ่งที่ถูกต้อง มันถึงจะเป็นสิ่งที่เราควรที่จะเปิดเผยออกมาได้ใช่ไหมคะ ดังนั้นพระเจ้าเนี่ยเป็นผู้เดียว เป็นผู้เดียวเท่านั้นที่จะสามารถเปิดเผยการกระทำของผู้เชื่อ หรือ การกระทำของคนที่ไม่เชื่อ ให้ออกมาให้เราได้เห็นอย่างชัดเจน อะไรก็ตามที่เขาทำในสิ่งที่ทำในสิ่งที่ไม่ดีและทำในที่ลับๆเนี่ย พระเจ้าจะเปิดเผยออกมา ถ้าพวกเขาวางแผนที่จะทำไม่ดีต่อเรา คดโกงเรา พระเจ้าจะเปิดเผยแผนการนั้นออกมา และสำหรับคนที่ไม่เชื่อล่ะ คนที่เชื่อแต่มีชีวิตอยู่ในความมืด รัก ทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะ ยังมีการล่วงประเวณีอยู่ เรายัง ตกอยู่ในความอ่อนแอในทางเนื้อหนังนะคะ เราอาจจะมีความเคยชินกับการพูดไม่ดี การทำไม่ดี มีชีวิตที่ไม่ถูกต้อง แต่สิ่งเหล่านี้เนี่ยจะถูกปรากฏออกมา เพราะว่าพระเจ้าจะเป็นคนเปิดเผยมันออกมา แม้ว่าเราจะปิดยังไงก็จะปิดไม่อยู่ค่ะ อันนี้เป็นสิ่งที่พระคัมภีร์บอกเราตรงนี้นะคะ ดังนั้นเราต้องระวัง เราต้องระวัง เราต้องมีชีวิตที่ระมัดระวัง ถ้าเรารู้ว่ามีใครบางคนมีชีวิตอยู่อย่างนี้ เราในฐานะที่เราเป็นลูกของความสว่าง เราจะต้องช่วยค่ะ ช่วยให้พี่น้องคนนั้นเห็นความสว่างเหมือนกัน ตรงนี้เราจะต้องเปิดเผยให้เขาตระหนักว่าสิ่งที่พวกเขาทำอยู่นั้นเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง ให้พวกเขาตระหนักว่าเขาจะต้องออกมาจากสิ่งเหล่านั้น ไม่งั้นปล่อยไปอีกนานๆ เขาจะจมอยู่ในความมืดแล้วก็ออกมาไม่ได้ พระคัมภีร์ก็เลยบอกในข้อที่สิบสี่ บอกว่าเขากลายเป็นคนที่หลับอยู่ เหมือนกับคนที่ตายแล้ว ตายอยู่ในความบาปค่ะ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่านั่นคือสิ่งที่ไม่ถูก เราต้องเปิดเผย เราต้องบอกให้เขารู้ เราต้องเปิดเผยกิจการความมืดของพวกเขา ปลุกพวกเขาให้ตื่นขึ้นมา ว่าตระหนัก ว่าสิ่งที่พวกเขากำลังทำนั้นนำชีวิตของพวกเขาไปสู่ความตาย นะ ผู้เชื่อที่กระทำกิจกรรมแห่งความมืดควรที่จะตื่นขึ้น และจะต้องฟื้นขึ้นมาจากความตาย เพราะอะไร เพราะว่าเขาอยู่ในการกระทำของความชั่ว พระเจ้าเท่านั้นที่จะเปิดเผยความจริงนั้นออกมา แล้วพระเจ้าเท่านั้นที่จะเป็นผู้เดียว ที่จะทำให้พวกเขากลับใจมาหาพระเจ้าได้ พระเจ้าเท่านั้นที่จะล้างความบาปของพวกเขา ชำระพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ชุบชีวิตของคนที่ใกล้ตายแล้วมาสู่ความสว่างอีกครั้งนะคะ นี่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นในคริสตจักรอยู่บ่อยครั้ง และนี่คือสิ่งที่ผู้นำคริสตจักรและก็ผู้รับใช้จะต้องระมัดระวัง เราจะต้องสอดส่องชีวิตของตัวเรา แล้วก็สอดส่องชีวิตของพี่น้องคริสตจักร ให้พวกเขาดำเนินชีวิตอยู่ในความสว่าง แล้วก็ห่างไกลความชั่ว เพราะว่าเมื่อมีความชั่วหรือความบาปเกิดขึ้นในคริสตจักร คริสตจักรก็ไม่สามารถที่จะโตได้นะคะ พี่น้อง เราเมื่อเรารู้แล้วเราต้องอธิษฐานเพื่อคนเหล่านั้น เมื่อเรารู้ว่าพวกเขาอยู่ในความมืดเราต้องไปเตือน เตือนแบบส่วนตัวช่วยกัน เปิดเผยให้พวกเขาเข้าใจความจริง เตือนอย่างสุภาพ แล้วก็ฉวยโอกาสที่จะให้พวกเขากลับมาหาพระเจ้า ให้พวกเขากลับตัวกลับใจใหม่ ช่วยเหลือพวกเขาออกมาจากความมืด ช่วยเหลือพวกเขามาสู่ความสว่าง แล้วก็ได้รับชีวิตใหม่อีกครั้งหนึ่ง นี่คือสิ่งที่พระเจ้าอยากให้เราทำในคริสตจักรของเรา เพื่อชีวิตของเราจะเป็นที่พอพระทัยพระเจ้า และคริสตจักรของเราจะได้รับการอวยพรจากพระเจ้านะคะ ให้เราที่จะร่วมมือร่วมใจกันในการทำเรื่องนี้ด้วยกันนะคะ อธิษฐานด้วยกัน พระเจ้าที่รักเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ ขอให้เรามีจิตใจที่หยุดดำเนินอยู่ในความสว่าง เหมือนที่พระองค์เป็นพระเจ้าแห่งความสว่าง ให้เราที่จะเกลียดชังความมืด แล้วก็มีส่วนในการนำพี่น้องเหล่านั้นที่อยู่ในความมืดมาสู่ความสว่างได้ด้วย ขอพระองค์ที่ทรงโปรดประทานสติปัญญาและกำลัง ขอพระองค์ที่ทรงปลดปล่อยคนเหล่านั้น ออกจากการผูกมัดต่างๆ ออกจากความมืด เพื่อจะมาสู่ความสว่างได้ ขอให้พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงทำงานในชีวิตของคนเหล่านั้น ให้เขาได้เห็นถึงความสว่างที่มาจากพระคำพระเจ้า ความสว่างที่มาจากครอบครัว ความรัก ความห่วงใยที่มาจากคริสตจักรในชีวิตของพวกเขาด้วย เราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ